ชีวิตดีครับยังเหมือนเดิมอยู่ครับผมก็เป็นพีคคนเดิมเนี่ยแหละฮะมีทั้งเรียนครับแล้วก็มีออกงานด้วยครับก็เต็มที่ครับ
Make It Right ซีซั่นสองเราจะได้เห็นตอนไหนอะไรยังไงคะ
ก็เดี๋ยวเริ่มจะจะเริ่มถ่ายตอนสิ้นปีนี้ครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมเรื่องบทนะครับยังยังไม่ได้คุยบทซีซั่นสองเลยครับก็ต้องมีเพิ่มขึ้นจากซีซั่นหนึ่งแน่นอนครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะได้เจอคู่จิ้นของเราบ้างหรือเปล่า
เจอครับเมื่อวันก่อนเพิ่งเจอกันเองก็ดีครับมีความสุขกันดีครับ
พูดพูดหวานๆให้แฟน
งานต่อไปน่าจะเป็นเกาหลีครับเดี๋ยวไปเกาหลีด้วยกันครับ
ตอนนี้เราไปเที่ยวหรือไป
ใช่ ไปทำงานครับไปแฟนมีตที่เกาหลีครับผมเราเตรียมเซอร์ไพรส์ไปให้แฟนๆเกาหลีครับแล้วก็อยากเจอแฟนเกาหลีมากเลย
พอถามถึงเรื่องคลิป
ก็มีเพื่อนส่งมาให้ดูบ้างครับ <laughs> เราเราก็ไม่ตกใจนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เราอยู่แล้วครับเราเราเห็นเราก็ขำมากกว่า <laughs> ตลกอ๋อมีมีแบบเพื่อนก็ทักมามีพี่ๆเขาก็ทักมาครับว่าเฮ้ยนี่พีคคลิปหลุดปะเนี่ยอะไรอย่างงี้พี่ก็เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พีคครับ
อืมตอนแรกที่เห็นเราตกใจบ้างไหมคะ
ก็ไม่ไม่ตกใจครับก็รู้สึกมันไม่ใช่ตัวเองอยู่แล้วครับก็เราก็ไม่ได้อะไรเราก็เราก็ไม่ซีเรียสอะไรเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ตัวเราเรามันก็เป็นคนอื่นนะครับแล้วก็คนอื่นที่รู้จักพีคเขาก็จะรู้ว่าอันนี้ไม่ใช่พีคนะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องวางตัวในระดับหนึ่งครับก็แต่ว่าก็ไม่ไม่ยากขนาดนั้นนะครับก็ผลงานอันหน้านะครับก็จะมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องใหม่แต่ว่าอยากเก็บไว้เป็นความลับก่อนอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตด้วยครับวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับก็เป็นคอนเสิร์ตของ Make It Right ครับรวมทุกคนเลยครับก็ใครอยากติดตามรายละเอียดนะครับไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีเวนต์ป๊อป ดอท มี ครับผม
เรามีแฟนคลับในต่างประเทศด้วยเรารู้สึกไง
ก็รู้สึกดีใจมากแบบตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามแล้วก็ชอบเราเยอะขนาดนี้ครับก็อยากขอบคุณทุกคนครับแล้วก็แฟนๆชาวต่างชาติด้วยครับที่ติดตามเรานะครับ